มอมาสองตัวนะครับระบบจะดูดเข้ากลุ่มอัตโนมัติแต่ว่าต้องส่งสลิปเข้าไปร้อยสีบาทนะครับ นี่ทันนะครับพิมพ์มอมมา2ตัวนะครับ อนนี้ท่านเด้อครับพี่น้องเขากลุ่มตอนนี้ท่านนะครับใครที่เข้ากลุ่มวันนี้พิเศษก็คือได้ชมของเมื่อวานย้อนหลังออฟรีนะครับเอาบอกง่าไๆไอยายคือซื้อ140บาทดูได้2วันวันนี้แล้วก็เดือนเบื้องย้อนหลังของผู้นี้ได้นะครับผมฝากบอกต้าอตอกันไปได้วยพี่น้องเด้อนะครับ,รบกัและสิทธิ์ทัการแสดงนะครับอีกสักคู่อีกสักคู่หนึ่งนะครับหมอลำขวัญใจเป็นแฟนกำลังจะเปิดมานทำการแสดงนะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มพิมมอมาสองตัวนะครับแอดมินจะส่งลิงก์ให้พิมมอมาสองตัวนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทั้งป่านทุกคนเ้อ เกินเนยกินเหล้าเมาบเสีเอลมวนๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อนะครับใครที่ซื้อบัตรตอนนี้นะครับพิมม์มอมาสองตัวหลังจากนั้นส่งสลิปให้แอดมินนะครับแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มข้าวหัวละนู้นาายูบานปูนแมนบอจ้าบ้านนี้อย่างน้อย วันนี้มาอีกเหรอไม่เมื่อวานไปสวัสดีทุกคนนะครับมวนวนครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีนะครับพี่กุ้งสวัสดีพี่ปิ่มนะครับขอคนละหนึ่งแชร์ให้แมนหน่อยครับผมโอนร้อยสี่สิบบาทเบื้องได้สองมือแมนแมนครับผมร้อยสี่สิบบาทเบิ้งได้สองมือเบื้องมือนี่แล้วก็เบิรงย้อนหลังมือว่านนะครับดูย้อนหลังดูย้อนหลังได้อัน เอฟซีผู้ใดท่านเขากุ้มว่าท่านได้เขอว่าเบิ่งได้เพเดอแล้วก็พีมอมาสตัวตอนนี้ี่ส่ตั่นี้องวครับผู้ใดมีสเตปเปอร์ตีกันวนี้ต้นต้ครับฮะตีันมีตัวตัวีสองเนาอันพเีวอ้าวบอกเขาทักบอกเขาทักข้อความเลยเร็วทักข้อความมา เขาไปในเพจแมนจักระพันแฟนเพจแล้วก็ทักเขามาในกองขอความแอดมินสิว่างลิงให้ว cin ันนี้แอดมินทำงานอยูซีหาคุณคนละหนึ่งดวงเด้อครับทีมครับว่าแมนจักรพันแฟนเพจแล้วก็ทักนะครับ ครับคุณโตขอบคุณมากนะครับมีม้มาสองตัวนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มชมหมอลำตอนนี้แอดมินกำลังทำงานนะครับแอดมินกำลังทำงานหรือว่าอยากฝากกำลังใจให้ฝากรางวัลในศิลปินก็ส่งสลิปเข้าไปหาแอดมินเด้อแล้วก็บอกว่าฝากให้ศิลปินคนนั้นคนนี้ตอนนี้เราทำงานกันเป็นระบบนะครับ ีแอดมินกำลังดูอยู่เช็คดึงพี่น้องเขายูนะครับรอติดตามทุกทีีขอบคุณครับเมื่อกวนพี่น้องถ้าอีพี่นี่แม่นยัง้อดไปได้แต่สีมอีพีที่สามทางนี้ทั้งนั้นขึ้นก็พี่น้องนะครับให้การต้อนรับคนที่ซื้อเมื่อวานแล้วก็ดูวันนี้ได้หรอได้ครับ คนที่ซื้อเมื่อวานก็ดูวันนี้ได้เอาง่ายๆคือซื้อบัตรร้อยสี่สิบบาทเมื่อวานก็เบิ่งได้มื้อนี้ก็เบิ่งได้ดูได้สองวันครับยันยนันครับ ี่น้องทัเก้า,าสิบนนครับีจันน้อยจนอยอยัจนน้อยครับอีกห้านาทีจะทำการแสดงแล้วนะครับพี่น้องทั้งบ้านนะครับผมใครที่ยังไม่ซื้อบัตรพิมพ์มอมา2ตัวในโพสต์นี้ในไลน์นี้นะครับก็ึ้นได้บ นังเอกเข้ามาอนิสุดยอดเลยสุดยอดเลยรอครับขอบุณครับเินแล้วบอครับนี่ครับอีกประมาณ1ิบนาทีครับ10นาทีเรีนแล้วครับผมใครที่อยากซื้อบัตรเข้าชมนะครับพิมพ์มอม้าสองตัวเบื้องยอดหลังกระไดเดอพี่น้องเด้อนะครับวันนี้ศิลปินไล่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 มองแห้งฉะนั้นแล้วซื้อบัตรเขาไวว มาเบิ้งยอดหลังก็ได้ด้อพี่น้องเด้อนะครับ140บาทชมได้2วันเบิ้งยอดหลังก็ได้นะครับหรือว่าจะสนุกสนานไปพร้อมกับพวกเราหมอลำขวัญใจแฟนๆก็เข้าไปในกลุ่มรอนะครับจากน้อยกับสิปอยสัญญาณออกแล้วให้พี่น้องทางบ้านได้ชมกันด้อพี่น้องเด้อเอาก็ดูบบอสไช่ก็ดูสวัสดีค่ะสวัสดีเอฟซีพี่แมนจักรพรรดิจักรพันธ์แฟนเพจนะคะอาเข่ากลุมด้อพี่น้องเด้อื้อนี้ตลกเลี้ยงไม่กับพี่น้อง ซ้อมค่ะซ้อมแล้าววังหนันนี้ผู้นําทีมงานขึ้นแสดงตลกน้ำเดือดค่ะพี่น้องเคยเห็นเสียงอีสานยุคลูกเลี้ยงบอในเงยังนกน้อยขึ้นนันขึ้นเล่นตลกกับลูกน้องค่ะพี่น้องเมื่อนี่พระเอกแมนจักรพันธ์ขึ้นตลกกับพี่น้องบ,บทบทาดในรอถัดรับชมกับพี่น้องบ่บอกดอกเสือ้อผ้าไม่บอกหรอกปล่อยให้ถ้วยเอาเ,เข้ากลุ่มอะไรค่ะพี่มอมมาสองตัวมอมอค่ะและแอดมินจะดูดเข้ากลุ่มนะคะ อย่าพิมพ์บาไปไหมนะคะมันคลิปโปโบราณค่ะทุกคนค่ะอ่ะค่ะต่ออ่าอนุญาตพาไปดีเลยเรือแอดมินจารุวันได้รับแม่จ่าอีพี่น้องทักทายเรื่อเจ้าเอกพี่น้องทักทายจักหน่อยเอาหวางสี่เนอจับบอลเพื่อนแถวสักสองนาทีขอเจ้าใดพี่น้องถว่ยกระดู พี่น้องสวัสดีค่ะพิมเข้ามาเลยพิมเข้ามาเลยค่ะมอมาเป็ดเป็ดเปดไม่ไอดถือมามามาสองตวค่ะเดี๋ยวเขาจะดึงเขาเองนะคะถ้าพูดไวอู้ได้เร็ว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 อังกออังกออะไม่บางนึงพี่น้องไม่ได้เห็นเจ้าอยู่มันข้างตัวบางทีแหน่เอาไมมเอาไมมก็โดดมอมาสองตัวมักระโดดพี่น้องขม้าเบิ้งได้ยัง้เว้าง่ายท่านว่าง่กยคือ วางไี่มีเรื่องที่บวกกันรอดคำว่าเบิร์นในเด้อพี่น้องพี่มามอมามอมาสองตัวนะคะแล้วทางเพจจะดึงเข้ามาพี่มอมาสองตัวมันมันจะเด้งเข้าไปเลยมันจะเด้งค่ะมันจะเด้ดดิ่งขำมันบ่เด้งเด้งไม่ฮักล้องท้าใครอุ๊ยขอบคุณค่ะคุณแม่ล้อเท้าขอบล้เท้าไอ้ก่อนเลยเบิ่งดรู้ไหมฮะเอาล็อคโอ้ยล้อเท้าอย่างมันยังตัดอันฝามันตัวนีเป็น้องเป็นจิลลี่ในท้องเห็นไหมเนี่ยพร้อมเป็นทับอืมขำหรอ ที่นี่หินค่ะคำว่าเบิงในเดร์พี่น้องคำว่าเบิง์นกันบอสคำว่าเบิงไดรสู้ๆเได้อพรอเอกเม่นแะทีมานโอ้ยขอบคุณมากค่ะยิชโนด้วยนะคะภาษาอังกฤษค่ะสวัสดีภาษาอังกฤษนะคะสวัสดีพี่เมนน่ารักค่ะเอาเฮาเดพี่เมนน่ารักค่ะเข้าน่าฮักเป็นอะไรกันเงี่อยู่ดอกเด้อ หลักที่แมนตีมูลเพราะนาดแกตีว่าอยอมเอพื่อนพี่แมนน่าเกียดค่ะพะนะน้องกุงงก้งกา,า,างะอู้น้องกุ้งเข้ามาบ้างนะคะสวัสดีน้องกุ้งจันตุดานะจ๊ะบ้านมนก<อ>ุ้งเทนากอนเทนากอนจันตัดสุนหิมีดยุคค่ะเป็นอะไรเพจเป็นอะไรโอ้ยน้องกุ้งธทนากรสวัสดีครับพี่แมนน่ารักเอาติไขอ่อเขาตาเห็นแมน ต่ว่ากุ้งสีกรขอว่ากุ้งสุเิลาดกระไรโอ๊ยตายฮะบอกขอ่อยซะพี่น้องครับขวัญใจแฟนๆอีจักหน่อยสิทําการแสดงเด้อพี่น้องเด้อมืนอลีเล่วจักหน่อยนะครับพิมหมาสองตัวระบบดูดนะครับทรงสลิปขอไปให้แอดมิน140บาทชมได้2วันพี่น้องซื้อบัตรไ้เรียบร้อยหลังจากนั้นเขาไปเบื้องผู้นั้นผู้นี้จังเขามาเบิ่งงไม่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อดูย้อนหลังก็ได้แต่ถ้าว่างจริงๆหรือว่าอยากวนซื้อไปกับหมอรับขวัญใจแฟนๆกับเบื้องพอร้อมกัน เบื้องพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเขามือนี้เบื้องได้มือว่านกับเบื้องได้เบื้องยอดหลังได้นะครับดูได้สองวันตกมือละเจ็ดสิบบาทตกมือละเจ็ดสิบบาทอิมออนพี่น้องมามันแพียงะนะพี่น้องท <c oughs> ี่แพยงอยู่บอจะเบื้องอา <c oughs> คือแบบอิมออนเฮ็ดทุกอย่างเวยนี่ <c oughs> จะเบื้องเฮีย,ยก่อนตอนนี้ตอนนี้นะครับอิมออนทุ่มคือกันสู้ตาย <c oughs> กับนั่งเอกของหฮานั่งเอกพินนาภาของพันเบื้องเย้ว มางามทแา่ข่อยมึนความสวยอยู่บนกานสุขของผู้อืน่นเนาะสู้ๆครับแม่ขอบคุณแม่มากนะครับที่อยู่กับพวกเราหมอลำคนใจเป็นแฟนสองวันแล้วน่าจะอยู่ต่อไปนะคะแล้วก็ <laughs> อยู่ต่อไปัทีเบาๆก็รด้หรอกค่ะก็คิดอยู่ค่ะแห <laughs> น่แหน่แหน่แหน่คอยหาเรื่องให้เจ้าเราด้วยแม่ยังยู่ใจเกินร้อยคือเก่านะครับผมยังไม่ไปไหนนะครับยังไม่ได้ไปจากใจเกินร้อยมือนี่มาส่างสีสันมวลซื่อใหนครับหมอลำคนใจเป็นแฟนกับแม่พินภาพหงพันธ์นะครับ กับบทปาดบทมือนีพี ên, i, e ่น้องเอ้ยเตรียมน้ำตาไว้ด้อมือนีเด้อเตรียมน้ำตาไปเร้วได้ไข่ไล่สุดหลายที่ว่าเสียงเหียบหมดเ่าได้ลองพีเพราะถ้าได้ได้เพราะถ้าได้ลองพริกมันเสียงสพันก็ลองสื่อวันสื่อวัน hello hello เช <n> ิญในระหว่างในระหว่างในระหว่างชี้กับเชิญชวนพี่น้องนะยบอกไปเลย ไม่ได้ครับพี่น้องครับเชิญเชินครับเงวนชุดถ่ายแล้วครับร้อยสี่สิบบาทครับเป็นเชิญครับวันนี้มีโชว์มากมายครับไม่ว่าจะเป็นโชว์แบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับแล้วก็ปิดถ่ายไปโชว์วัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมของทางเดี๋ยนีพี่น้องครับเชิญเชิญครับพิมพ์มอม้าสองตัวครับพี่น้องมอวมมาสองตัวเพามีจุดเด้อเ่ามีอีพี่ครับพี่น้องฟังดีๆมอม้าสองตัว ครับโชว์โชว์วันนี้ซ้ำกับเมื่อวานไหมครับเพยงค์ครับเพลงก็ไม่ซ้ำครับนะครับเพลงคก็พลงกับเขาซ้ำพลงกับเขาซ้ำเอาดนตรีมันก็แก่ท่านไม่ดนตรีมีแต่ระดับมันแล้วมารับดนตรีครับทิปแปดชิ้นครับดนตรีมาอาจารย์ดนตรีต้องขอบคุณมากมากทีมไร้ทีมไร้ทีมไร้จากพูดได้สตูดิโอครับวันนี้ครับทีมงานมาตรฐานครับโอ้ยเดีาเดาสัมผัสไอซายทิปังครับก็จะเป็นมุมงมองภาพสวยๆครับ ภาพสวยๆนะครับจากผู้นำทีมของทีมไร้บ่าผู้ไทยสุดยอดเลยครับโอเนาะพี่น้องครับนี่ครับไอไสแล้วกับมาซอยข้าคขึ้นกันทุกวันนี้เราต้องสื่อสารกันด้วยออนไลน์เนาะไอเนาะง่นครับผมอะไรอะไรเห็นงานอยู่สแตนบายนะครับผมพี่น้องเขากุ้มตอนนี้ทันเดอร์มอม่าสองตัวเดี๋ยวสิสแตนบายนะครับพ่อกันยุหนาไลแล้วครับสิไลเราเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สแตนบายแล้วนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มชมหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับชมได้2วันพิมพ์มอม้า2ตัวระบบจะดูดอัตโนมัติเฉพาะในไลน์นี้นะครับผมโอเคนะครับพี่น้องขอเตรียมความพร้อมก่อนนะครับทีมงานไอซ้่พื้นทั้งพี่เพื่อนพร้อมแล้วพร้อมไหมครับพร้อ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 มครับผมมากระเด็นเซอร์ครับกระเด็นอะไครับ